นั่นคือน้ำเสียงของเฉลิมพลมาลาคำนะ ชื่อเพลงวอนแม่มั่นสาวครับ แล้วก็ตามใจแม่เถิดน้อง ก็เรียกว่าเป็นชุดที่ชุบชีวิตของเฉลิมพลมาลาคำ เป็นชุดแรกจริงๆครับ ชุดแรกที่ทำให้เฉลิมพลมาลาคำเนี่ย เกิดได้ในวงการเพลงวงการหมอลำอย่างสมภาคภูมิครับ ก่อนหน้านั้นเฉลิมพลมาลาคำก็ ออกเทป มาหลายชุดอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเขมรร้องไห้หรือจะเป็นหัวอกตายายนี่ แต่ก็ดังได้ในระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับดังฟู่ฟ้าหรูหรา เทปขายดิบขายดีปานเทน้ำเทท่าไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าในช่วงนั้น สาธิตทองจันทร์นี่ก็ดัง สาธิตทองจันทร์กับเฉลิมพลมาลาคำเรียกว่าดังคู่กันมา แต่น้ำหนักนี่จะไปทางสาธิตทองจันทร์ อยู่กันคนละค่าย สาธิตทองจันทร์นั้นอยู่ค่ายทองจันทร์โปรโมชั่นของอาจารย์คำเกิงทองจันทร์ โดยมีห้างแผ่นเสียงกรุงไทยของเฮียจุนครับเป็นผู้ ให้การสนับสนุน ส่วนเฉลิมพลมาลาคำ ภายใต้การ สนับสนุนของ ป๋าชินชัยธรรมพิลา หรือธรรมพิลาโปรโมชั่น ป๋าชินชัยธรรมพิลานี่ก็ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด ทุกวันนี้ก็ยัง มีชีวิตอยู่นะครับ มีความสุขในบั้นปลายชีวิตตามอัตภาพนะฮะ ป๋าชินชัยธรรมพิราก็ ก่อนที่จะมาสร้างเพลงสร้างหมอลำสร้างนักร้องก็ เป็นคนขับแท็กซี่ในกรุงเทพมหานคร ต่อมาก็ผันตัวเองมา สร้างพิมพ์ใจเพชรพรานชัย พิมพ์ใจเพชรพรานชัยในโอโด่งดังเลยครับ เรียกว่าเป็นราชินีลำเพลิน ในช่วงนั้นยุคนั้นนะฮะ แล้วก็สร้างวงให้กับพิมพ์ใจเพชรพรานชัยเนี่ย เรียกว่าเดินสายครับ ทำมาหากินร่วมกันเนี่ยก็ ประมาณ11ปี ประมาณ11ปี พิมพ์ใจดังเฉลิมพลมาลาคำยังไม่ดังนะครับ ยังเป็นนักร้องหน้าเวทีหน้าวงของพิมพ์ใจเพชรพรานชัยครับ พอพิมพ์ใจเพชรพรานชัยต่อมาเนี่ยชื่อเสียงก็ลดน้อยถอยลงไป ผมจำได้ว่าตอน ช่วงนั้นเนี่ยผมจะ รายการ ในกรุงเทพมหานคร ผมก็จะไปรับแผ่นเสียง ของนักร้องหมอลำเลยครับที่ห้างแผ่นเสียงเมโทร ห้างแผ่นเสียงเมโทรของเก๊ประภาสีและก็เฮียวรชัยธรรมสังคีติ ตอนนั้นบริษัทอยู่ แถว แถว ปทุมวันแหละครับ แถวราชประสงค์แหละแถวนั้น ผมก็จะไปทุกเดือนทุกเดือนบางทีเดือนนึงก็ไปตั้ง2 ครั้ง3 ครั้งครับ ไปรับแผ่นเสียงมาเปิด เขาจ้างผมนะเดือนละเป็นหมื่นเหมือนกันนะ บริษัทเมโทรเนี่ย ฉะนั้นนักร้องคนไหน ออกมาเนี่ย หรือเปลี่ยนแผ่นอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะต้องเข้าไปเอาแผ่น เจ๊ประภาสีนี่อย่าโทรศัพท์หาเลยบอกว่าอ้าวเข้ามาเปลี่ยนแผ่นหน่อย เข้ามาเอาแผ่นใหม่หน่อย นะครับผมก็ต้องเข้าไป ในชุดนี้นะฮะชุดวอนแม่มั่นสาวตามใจแม่เถิดน้องอดีตรักวันเข้าพรรษา ของเฉลิมพลมาลาคำนี่นะครับชุดนี้ เป็นชุดที่ไม่ ได้ตั้งใจนะ เพราะว่าทั้งพิมพ์ใจเพชรปราณชัยครับ แล้วก็เฉลิมพลมาลาคำนะครับออกเทปชุดเนี่ย นะออกกันคนละชุดแหละแต่ว่าก็ตัดแผ่นใน เป็นแผ่นเดียวกันนะคนละหน้า แผ่นลองเพลย์ หน้า A เป็นชุดของพิมพ์ใจเพชรพลานชัย ชื่อชุดว่า ความหวังครั้งสุดท้าย โดยพิมพ์ใจเพชรพลานชัย ฟังแต่สื่อว่าความหวังครั้งสุดท้ายเลย เพราะตอนนั้นก็ออกเทปมาหลายชุดต่อหลายชุดแล้วครับ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ชุดสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็คือชุดนี้นะครับความหวังครั้งสุดท้ายของพิมพ์ใจเพชรพลานชัย ส่วนหน้าบีนั้น ก็เป็น ชุด ตามใจแม่เถิดน้อง อดีตรักวันเข้าพรรษา วอนแม่มั่นสาวของ เฉลิมพลมาลาคำครับ ชุดนี้เรียกว่าเป็นชุดตัดสินของพี่หำเฉลิมพลมาลาคำเลย แฟนเพลงเขาจะเรียกเฉลิมพลมาลาคำว่าพี่หำ พี่หำของน้องๆนะ เป็นชุดตัดสินเลยครับ ผมก็นำเอาเพลงทั้งสองชุดเลยครับก็ ทางเจ๊ประภาสีเนี่ยเขาก็ว่าเขาก็ให้เปิดให้เน้นพิมพ์ใจเพชรพลานชัย ในชุดความหวังครั้งสุดท้ายครับ เพราะว่าเฉลิมพลมาลาคำก็ยังเรียกว่ายังไม่ดังครับ พิมพ์ใจเพชรพลานชัยนี่ดังกว่าเลย ก็เปิดพิมพ์ใจเพชรพลานชัยครับเน้นตามที่บริษัท ตามที่ห้างแผ่นเสียงนะครับเขาบอกมา เปิดแล้วก็ช่วยเชียร์ให้ในฐานะที่เป็นคนกันเองครับอย่างเช่นกับป๋าชินชัยธรรมพิลาอย่างนี้ เรียกว่าเลี้ยงดูปูเสือกัน มาโดยตลอด ไม่มีเงินเงินขาดมืออ้าวป๋า เบิกล่วงหน้าหน่อยสัก2 เดือน3 เดือนก็ได้ครับ ป๋าชินชัยธรรมพิลา ใจดีใจกว้างใจสปอร์ต แต่ก็ไม่ทิ้งเฉลิมพลมาลาคำละ เพราะว่ามันก็น้องนุ่งก็อยู่ในวงการเดียวกันเห็นหน้ากันเป็นประจำรู้จักมักคุ้นกันแหละครับนิสัยใจคอดีครับเฉลิมพลมาลาคำ มืออ่อนตีนอ่อน พูดจาดี ก็ช่วยเชียร์ด้วย เปิดเฉลิมพลมาลาคำ เพลงตามใจแม่เถิดน้อง แล้วก็อดีตรักวันเข้าพรรษานี่ครับ ก็จะเน้นสองเพลงนี่แหละ พอเปิดไปเท่านั้นแหละครับ ไม่กี่ครั้งนะ แฟนเพลงนี่ขอมาเติมเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงตามใจแม่เถิดน้องหรือจะเป็น อดีตรักวันเข้าพรรษา คนนั้นก็ขอมาคนนี้ก็ขอมาเอาชุดใหม่ของเฉลิมพลมาลาคำ พี่หำของน้องๆครับ คนนั้นก็เปิดคนนี้ก็เปิดครับ เอาไปเอามาเนี่ยโอ้เพลงมันดังแล้วครับ เฉลิมพลมาลาคำแต่งเองร้องเองฮะ พอเฉลิมพลมาลาคำ เริ่มดังแล้วจากเพลงตามใจแม่เถิดน้อง แล้วก็เดี๋ยวรักวันเข้าพรรษา ทางบริษัทเมโทรแผ่นเสียงเทป ก็สั่งมาบอกว่าให้เน้นเทคิวมาทางเฉลิมพลมาลาคำ เพลงในเวลามันจะดังครับมันต้อง คือมันต้องเชียร์กันนะ ต้องเทคิวเทคิวหมายถึงว่าเอาเทคิวต้องเปิดเฉลิมพลมาลาคำมากๆ เทคิวจากพิมพ์ใจเพชรพรัญชัยเนี่ยชุดความหวังครั้งสุดท้ายเนี่ย เพราะพิมพ์ใจก็ย่อมยอมรับว่าดังมา11 ปีแล้วนะครับ นะฮะ มันก็เป็นธรรมดา ทุกคนเทคิวให้กับ เฉลิมพลมาลาคำตามใจแม่เถิดน้อง เท่านั้นแหละครับ โอ้ยชุดนี้นะ เรียกว่าดังถล่มทลายครับเป็นชุดแจ้งเกิดของเฉลิมพลมาลาคำทั้งนักร้องยิ้มหน้าบานเลยครับเพลงดัง ผู้สร้าง โปรดิวเซอร์มือฉมังอย่างป๋าชินชัยธรรมพิลาเนี่ยก็โอ้ หน้าบานปานกระดง นายห้างแผ่นเสียงเมโทรครับเจ๊ประภาสี นายห้างวรชัยธรรมสังคีตินี่ ยิ้มได้เมิดมือครับ เพลงดังเทปขายดิบขายดี ว้าวมวล คิว นี่ก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับ จ้างเปิดเพิ่มอีก เงินก็คล่องเลย ก็ส่งนักจัดรายการเข้าไปลังวุ่นวุ่นบอม มือหนึ่งมือหนึ่งโอ้บ่แม่นหน่อย ไปรับคิวเพิ่ม ไปรับเงินเนี่ยเงินสะพัดเลยล่ะครับในช่วงนั้น เทปของนักร้องขายดีโฆษกนักจัดรายการก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พกเงินกันวันละเป็นหมื่นหมื่น โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ เฉลิมพลมาลาคำเนี่ยกว่าจะดังได้นะกว่าจะเป็นเฉลิมพลมาลาคำ กว่าจะเป็นผู้ใหญ่เฉลิมพลมาลาคำได้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา ก็เรียกว่าอยู่ในวงการนี้โอรนทนสู้นะครับ เป็นนักร้องหน้าวงเป็นคอนวอยช่วยเหลือทุกอย่างครับนะ อยู่ร่วมวงกับชินชัยกับ พิมพ์ใจเพชรพรานชัยนะ ซึ่งมี ป๋าชินชัยธรรมพิลาเป็นผู้ให้การสนับสนุน ต้องยอมรับว่าชุดนี้นี่ขายดิบขายดีจริงๆครับ เกิดได้ตั้งแต่ชุดนี้เป็นต้นมานะครับเฉลิมพลมาลาคำคนเรามันจะดังก็ช่วยไม่ได้ จะรวยก็ช่วยไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ขึ้นอยู่กับบุญใครกรรมมัน ถ้าบุญมากาก็เป็นหงส์ถ้าบุญลงหงส์ก็เป็นกา เป็นอย่างนั้นนะ วาสนามันไม่เหมือนกันคนเราครับ มันขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับโอกาส ขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่จะส่งผล เมื่อไหร่ครับ ก็นำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังครับ นักร้องแต่ละคนแต่ละท่านนี่โอ้ถ้าไปดูเบื้องหลังเนี่ย นะ ประวัติของ แต่ละคนแต่ละคนนี่ครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลย เรียกว่าทุกคนล่ะครับ จะเป็นนักร้องดังได้นี่เป็นหมอลำดังได้นะครับแต่ก่อนมันไม่ธรรมดานะ มันก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาเหมือนกันนะฮะ เฉลิมพลมาลาคำเนี่ย นอกเหนือจากจะร้องเพลงเป็นที่ถูกอกถูกใจ ของมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำแล้วนะฮะเขาก็ยังมีพรสวรรค์มีความสามารถในเรื่องของการแต่งเพลงแต่งกลอนลำ เก่งครับ เรียนก็จบไม่สูงครับแต่ว่าเขาแต่งกลอนลำเนี่ยแต่งเพลงก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ของแต่ละคน คนที่จบปริญญาตรียาโทยาเอกเป็นด็อกเตอร์นะครับแล้วมาแต่งเพลงแต่งกลอนลำเหมือนเฉลิมพลมาลาคำในแต่งได้ไหมไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่มีพรสวรรค์ แต่งไม่ได้ คนจบป.4 ไม่มีเส้น ก็แต่งได้ อย่างเช่นคุณบุปผาวันนี่ ภรรยาผมเนี่ยจบป.4 แต่ว่า มีพรสวรรค์ในการแต่งเพลง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พรสวรรค์ความสามารถของแต่ละคนแต่ละคน นักแต่งรุ่นเก่าก่อนนั้นไม่ใช่ว่าท่านก็จบสูงนะครับ บางคนก็จบป.4 บางคนก็เป็นนักบวชมาบวชเรียนเขียนอ่านมาอย่างเช่นอาจารย์คำเกิงทองจันทร์อย่างนี้ฮะ พอฉลาดน้อยส่งเสริมอย่างนี้นะ ก็แต่งเพลงแต่งกลอนลำได้ ฉะนั้นเรื่องของการแต่งเพลงแต่งกลอนลำเนี่ยมันจึงวัดกันไม่ได้ด้วยความรู้โดยประการทั้งปวงครับ เฉลิมพลมาลาคำนี่แต่งเพลงให้กับตัวเองร้องแล้วก็แต่งให้กับคนอื่นร้องนี่ก็ดังนะ แต่งเพลงหัวอกซ้ำเทา ให้กับไกรสอนเรื่องสี ไกรสอนเรื่องสีนี่ออกมาหลายชุดต่อหลายชุด หลายห้างหลายบริษัทแผ่นเสียงเทปครับ ไม่ดัง แต่พอมาร้องเพลงอกหักซ้ำเทาที่เฉลิมพลมาลาคำแต่งให้ครับโอ้ดังเลยครับไกรสอนเรื่องสี เรียกว่าก็เป็นนักร้องคนหนึ่งที่ โอ้ต่อสู้ชีวิตมาโชคโชนเหมือนกันนะไกรสอนเรืองศรีก็เป็นเพื่อนกันครับเฉลิมพลมาลาคำไกรสอนเรืองศรี